ต้น ที่ไหนคนเราเกิดที่ไหนมันก็ตายได้ด้วยกันนั่นแหละเพราะร่างกายมันตายได้ทุกแห่ง แต่จิตใจซึ่งเป็นของไม่ตายนี้ได้รับอบรม <coughs> สั่งสอน และปฏิบัติตามโดยธรรมแล้วจะค่อยกระจ่างแจ้งขึ้นไปหายสงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หายสงสัยบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน ไปในใจของผู้ปฏิบัติบำเพ็ญที่รู้ที่เห็นนั่นแหละ จะไม่ไปที่ไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้ชักชวนเราก้าวเดินไปสวรรค์ชั้นนั้นทางกี่กิโลเท่านั้นกิโลสวรรค์ชั้นนี้ทางเท่านั้นกิโลไปนรกหลุมนั้นทางห่างเท่านั้นกิโลกิเลไม่เคยสั่งสอนสัตว์โลก สั่งสอนแต่ว่าอย่าทำบาป จะตกนรกเนี่ยให้ทำบุญให้ทานอย่างน้อยมาเป็นมนุษย์ ทรงคุณงามความดี มีบุญวาสนาบุญญาพิมพานให้ความร่มเย็นแก่โลกทั่วไปได้ แล้วจากนั้นก็ไปขึ้นถึงสวรรค์ชั้นพรหม